กำพลจัดให้
นิสสัน by กำพลเอกรินทร์
สวัสดีครับกำพลครับ
สวัสดีครับเอกรินทร์ครับ
คุณเอกรินทร์ครับตอนนี้เริ่มมีลูกค้าโทรจาก
ครับพี่
YouTube มาหาเราแล้ว
ใช่ครับพี่
หลังจากเราลงคลิปไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับผม
วันนี้มารีวิวใหม่
ครับวันนี้เราจะรีวิวรุ่น NISSAN TERRA พี่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
รถที่อยู่ในโชว์รูมตอนนี้ก็คือเป็นรุ่นVL 4 Wheel นะครับ
อ๋อ VL 4 Wheel เราไปดูกันเลยไหม
ไปหาลูกค้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เชิญครับ
นี่เลยครับพี่กำพล
ครับผม New Terra
รุ่นที่เราจะมารีวิวในวันนี้
อ๋อเป็น
เป็น new แล้วพี่กำพล
New แล้วเนอะ
ครับก็คือเปลี่ยนหน้าใหม่เนาะพี่เนาะหน้าใหม่คือเรียกว่า
อ๋อ
body change ดีกว่าพี่พลเพราะภายในก็เปลี่ยนด้วยถูกไหมครับ
ครับ ครับ ตัวนี้กระจังหน้าเปลี่ยนเป็น V แบบ V motion
เป็นตัว V ขนาดใหญ่นะพี่กำพลเนาะเรียกว่ามี
อ๋อ
V motion นะครับผมแล้วก็มีนี่เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับอันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์เตือน
อ๋อครับ ครับ
ก่อนการชนแล้วก็ตัวเบรกฉุกเฉิน
อือหือ
นะครับกล้องอยู่ในนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ
เครื่องยนต์ก็เป็น 2,300 ซีซี
เป็น 2,300 ซีซีครับผม
190 แรงม้า
ใช่ครับ
แรงบิดเท่าไหร่ครับ
450 นิวตันเมตรครับผมสำหรับแรงบิดไม่ต้องกลัวเลยว่าแรงต้นไม่มี
อ๋อ เหลือๆเลย ขับ4ด้วยไหม
ขับสี่ด้วยพี่คันนี้
อ๋อ ขับ2ก็ได้ขับ4ก็ได้
ใช่ครับคันนี้เรียกว่าระบบนี้เรียกว่าครบจบในคันนี้แน่นอนพวกอันนี้ที่บอกไปแล้วเนาะระบบเตือนการชนเบรกฉุกเฉินเนาะระบบ
ครับ ครับ อ๋อ
เตือนออกนอกเลน
ครับ
ขณะไม่ได้ตั้งใจเนาะพี่เนาะก็แล้วก็มีตัว
ครับ
ดึงกลับมาให้ด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็พวกเตือน จุดอับสายตาด้านข้างขณะเลี้ยวแล้วก็RCTA เตือนจุดอับสายตาด้านหลังอะไรพวกนี้มีให้เรียกว่าครบจบในคันนี้
ฟังก์ชันถือว่าเด่นกว่าคลิปเลยนะเนี่ยตัวคลิกเลยถูกไหม
โอ้โห ใช่ครับพี่
ตัวคลิกสู้ไม่ได้นะฟังก์ชันเนี่ยถ้าเป็น
ใช่
VL เนี่ย
เพราะว่าไอ้กล้องตรงกระจกของคลิกอะพี่เอามาจาก
ครับ
Terra พี่ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มารุ่นแรกก็คือ Terra ก่อนแล้วนะครับ
ครับ
แล้วไปใส่ในรุ่นคลิกนะครับ
เอกลิน
ครับพี่
รถคันนี้ไฟหน้าเป็นยังไงอะฮอลโลเจนเหรอหรือว่าอะไรครับ
ครับ ไฟหน้านะครับพี่กำพลตอนนี้เรียกว่าเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ LED
ครับ โปรเจคเตอร์เลน
นะครับพี่ก็คือมีให้4ดวงเลยนะครับก็คือแยกระหว่างด้านล่างกับด้านบนเป็นไฟหรี่กับไฟ
อ๋อ ไฟใหญ่ถูกไหม
ไฟเปิดปกติเนาะพี่
ครับผม
ครับผมแล้วก็
เป็นลูกแก้วเนาะ
ใช่ครับพี่แล้วก็ตรงนี้คืออะไรพี่กำพล Daytime นะครับ
Daytime หมายถึงว่าอะไรครับคุณเอกรินตอนกลางวันเหรอ
ก็คือ สตาร์ทปุ๊บไฟตัวนี้ติดขึ้นมาเองเลยนะครับพี่กำพลก็คือ
อ๋อเป็นเส้นใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนนิสสันนาวาร่าเลยครับพี่แต่คือออกแบบใหม่มาให้สวยกว่าเดิมแล้วนะครับผมข้อดีของ
ครับ
เลนส์โปรเจคเตอร์ที่เป็น LED ครับพี่กำพลข้อดีคืออะไรพี่
ครับ ผมว่าน่าจะสวยงาม
ครับสวยงามก็มาแล้วครับพี่ใช่ไหมครับแต่ว่าอีกอย่างนึงนะครับก็คือข้อดีของหลอดที่เป็น
ครับ ครับ
LED นะครับก็เขาเรียกว่าอะไรพี่
ให้ความสว่าง
สว่างมากกว่า
ครับผม
ใช้งานทนทานมากกว่า
มุมของแสงครับมันจะกว้างกว่า
ใช่ครับพี่และ
สูงกว่า
ที่สำคัญนะพี่นี่โคมตัวนี้
ครับ
ไม่เหลือง เพราะอะไรพี่
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเป็นไฟLED ไฟ LED เนี่ยครับเขาจะไม่ร้อน
อ๋อ ครับ
เหมือนไฟพวกไฮโดรเจนพี่ถ้าไฟไฮโดรเจนเนี่ยโคมเหลืองเพราะอะไรเพราะไฟร้อนถูกไหมพี่แต่ถ้าเกิดเป็น
อ๋อครับ ครับ
LED ปุ๊บเนี่ยก็คือโคมเขาจะไม่ร้อนแล้ว
เท่ากับว่าเราซื้อรถเทอร่าหนึ่งคันไม่ต้องเปลี่ยนโคมไฟแล้ว
โอ้แทบคือเอาง่ายพี่ใช้งานได้นานมากตอนนี้หลอดแทบจะไม่ต้องไปสนใจมันเลยนะครับผมเพราะว่าหลอดเป็น
ครับ ครับ
LED แล้วเหมือนไฟบ้านนะพี่ไฟ LED บ้านประหยัดไฟด้วยใช้งานได้ทนทานด้วยแล้วก็ไม่ร้อนด้วย
ครับ ไม่ร้อน ใช่ครับ
โคมก็จะไม่เหลืองพี่ทนทานใช้งานได้นานแน่นอน
เอกลิน รถคันนี้มีไฟสองด้านล่างด้วยเหรอ
อันนี้เป็นไฟตัดหมอกครับพี่กำพล
ไฟตัดหมอกเหรอ
ไฟตัดหมอกเราก็เป็นแบบ
อ๋อ
LED แล้ว
อ๋อ
นะครับพี่
ธรรมดาตัดหมอกมันต้องทรงใหญ่กว่านี้นะ
ครับแต่เนี้ยให้เป็น LED ไม่จำเป็นต้องหลอดใหญ่พี่กำพลหลอดเล็กๆก็สว่างได้แล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับเรียกว่าเห็นทุกเส้นทางบนท้องถนนแน่นอน
ครับผมล้อแม็กเราดูล้อแม็กหน่อยคุณเอกลิน
มาดูด้านข้างครับคันนี้ Terra เนี่ยจะเป็นแม็กขนาด
ครับ
18 ทุกรุ่นพี่กำพลนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ
18ทุกรุ่นเลย
ใช่ครับ
ลายอย่างนี้เลย
ใช่พี่
เป็น two-tone เนาะ
แบบนี้เลยครับผม
ครับผม
นะครับ
คุณเอกลิน
ครับ
เทอร่าเป็นดิสเบรกกี่ล้อครับ
ตอนนี้ดิสเบรกก็คือเป็น4ล้อแล้วพี่กำพล
อ๋อ
เมื่อก่อนก็คือรุ่นก่อนเนาะก็คือเป็นดิสหน้าหลังดำเนาะ
ครับ อ๋อหน้าดิสหลังดำ
ใช่ก็คือตอนนี้เปลี่ยนเป็นดิส4ล้อเลย
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ดิสที่ให้มาตอนนี้ก็คือใหญ่กว่าตัวเดิมด้วย
กี่มิลครับ
ตัวเดิมเนี่ยด้านหน้าเนี่ย296มิลพี่
เปลี่ยนเป็น
ตอนเนี้ยด้านหลังเนี่ยยังใหญ่กว่าด้านหน้าอันเดิมนะ
หลังเท่าไหร่ครับ
หลังที่ใส่มาให้ใหม่เนี่ย330มิลลิเมตรพี่แต่ด้านหน้าเนี่ยให้ถึง350มิลลิเมตรเลยนะครับเรียกว่ายังไงก็อยู่พี่
ครับผม
ครับผม นี่ครับก็ กล้องรอบคันมีมาให้แล้วนะครับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบ
ครับ
LED เลยนะครับพี่กำพลเนาะพวกราวบันไดมีมาให้แล้วนะครับแล้วก็
ครับ ตัวจับราวหลังคา
ราวหลังคาใช่พี่กำพลก็มีมาให้แล้วเหมือนกันตั้งแต่ต้นเริ่มต้น
ครับ ซื้อตัวยึดได้เลย ตัวยึดของทูเล่
ใช่ครับ
ยึดได้เลยสวยงาม
พาลูกค้าดูรอบคันรถก่อนไหม
ได้เลยเอกลินสมมุติว่าผมถือของมาพลุงพลัง
ครับ ครับ
มาถึงหลังรถเนี่ยผมจะเปิดท้ายทำไง
ครับ ครับ
ก็คือใช้รีโมทฟักรีโมทวางของ
รถเรานะครับพี่กำพลสำหรับ NISSAN TERRA เนี่ย
ครับ
มีระบบ auto liftgate แล้วนะครับก็คือเป็นคลิกเปิดนะครับจากด้านหลังนี่เดี๋ยวผมทำให้ดู
auto liftgate คืออะไรครับ
ดูนะครับ นี่ ง่ายๆแบบนี้เลยครับพี่กำพล
ถือของพลุงพลังมาซึบ
ใช่ครับ
วางของเลย
ใช่ครับแล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่
ถ้าเกิดผมเตี้ย
สามารถปรับตั้งระยะของประตูได้ด้วยนะครับพี่ปรับได้ด้วยครับประตูหลังเนี่ยเราสามารถกดเป็นไฟฟ้าก็ได้หรือว่าจะ
ปรับได้ด้วย อ๋อ อืม
เตะคลิกเปิดได้ก็ได้พี่กำพลนะครับเป็น auto liftgate นะครับ
อืม ครับ
ก็เวลาปิดล่ะทำยังไงครับพี่กำพล
ครับ
เรายกของออกมา จะเข้าบ้านใช่ไหมครับ
แล้วก็ปิด ใช่ครับ
จะไปกดเหรอ เตะ นี่ครับผม
อ๋อแค่นี้เอง
ใช่ครับผม แค่นี้
สุดยอดครับ
เรียกว่า จริงๆอ่ะมีทุกรุ่นเลยนะพี่ยกเว้นรุ่นเริ่มต้น
ครับ อ๋อ
ตัว E นะไม่มี มีทุกตัวเลย
เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด 1 2 3 4
ใช่ ใช่ครับ
โอ้
หน้า 4 หลัง 4 นะครับเรียกว่า 8 จุดเลยพี่ที่ให้มานะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับด้านหลังเนี่ยก็คือจะมีระบบ
8 จุด ว้าว
rear cross traffic alert ด้วยครับพี่ก็คือเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังเนาะ
ครับ อ๋อ
ทำงานกับกล้อง 360 องศาที่ทำงานคู่กับระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันอีก
ถ้าเกิดเราถอยหลังมาเราเจอกับ
ครับ
แมวตัวหนึ่งกำลังนอนอยู่
ครับ ครับ
ลองไหม
หนึ่งเลยลูกค้าจะมองเห็นจากกล้องก่อนเลยจากกล้อง 360 องศาก่อนนะครับพี่2นะครับมันจะมีระบบตรวจก็คือ
มองเห็นด้วย ครับ ครับ วัตถุ
MOD ก็คือเป็นตรวจวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับก็คือมีคนสัตว์สิ่งของอะไรก็ได้ที่ไม่ทึบแสงนะครับพี่ก็คือมีสัญญาณเตือนเป็นรูปเป็นกรอบสีเหลืองให้ระวังเนาะพี่เนาะ
อ๋อ ครับผม อ๋อครับใช่ครับ
แล้วก็มีตัวสัญญาณเตือนจาก RCTA ให้อีก
ครับ
เรียกว่า
มาเต็มครับ
ปลอดภัยแน่นอน ใช่ครับพี่นี่ผมจะให้ดูอะไรอีกอันหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้นะครับจะมีเป็นกล้องนะครับอันนี้เป็นกล้องอะไรพี่กำพล
อันนี้ครับก็คือ
เป็นกล้อง
กล้องตัวนี้ไปทำงานกับกระจกมองหลัง
อัจฉริยะเนาะเป็นกระจกมองหลังอัจฉริยะเขาเรียกงี้ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมก็คือตัวนี้ใช้แทน
เวลาเราบรรทุกของเยอะๆมีผู้โดยสารนั่งแถว2แถว3เยอะๆเวลาการมองภาพอะครับ
ใช่ครับพี่ ครับ
จากกระจกมองหลังเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรดีการมองภาพเนี่ยก็จะเสียไป
ครับก็คือ
ของอาจจะมองของอาจจะไป จะเรียกว่าอะไรดี
บังวิสัย
ใช่ครับทัศนวิสัย
บังทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านหลังเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เราสามารถปรับให้กระจกมองหลังกลายเป็นกล้องได้เลยนะพี่พลเนาะ
ครับ อยู่ในคลิก
ใช่
จริงๆอะต้นแบบมาจากเทอร่า
ใช่ครับต้นแบบมาจากคันนี้เลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้เอาไปใส่ใน Nissan Kicks ด้วยเนาะโอเค
ครับ ลองดูภายในกันไหม
ไปดูภายในกันดีกว่าครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
คุณเอกรินขึ้นรถมาปุ๊บ
ครับผม
อ้าวจัดทรงคันนั่งก่อนเนาะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่
ปุ๊บเบาะไฟฟ้า
ในรถของ NISSAN TERRA แล้วนะครับพี่พลภายในเนี่ยโหพี่ดูนี่เรียกว่าบุนุ่มมาหมดแล้วด้าน
ครับผม เดี๋ยวหยุด
ครับพี่
เริ่มจากการสตาร์ทรถก่อนครับหายใจไม่ออก
โอเค
เหยียบเบรก
เหยียบเบรกครับพี่
กดสตาร์ท
ครับ แค่นี้นะครับ
อ๋อ
สตาร์ทเลย
กดแอร์ไงครับคุณเอกริน
นี่ครับ auto แอร์เป็นแบบ
แยกของฝั่ง
เรียกว่า dual zone เรียกว่า dual zone ก็คือสามารถปรับอุณหภูมินะครับซ้ายและขวาให้ไม่เท่ากันได้
อ๋อ ถ้าผมร้อน
ผมร้อนพี่ร้อนเนาะ
ครับ
พี่ก็ปรับลงเลยนี่ลบ18ไปเลยนะครับแต่ผมสมมติว่าผมไม่ชอบหนาวมากแล้วกันเนาะ
อ่ะ
ผมปรับไป26 นี่ครับ
แต่ผมเย็น
ใช่ผมก็จะ soft ลงหน่อยความอุณหภูมิเนาะพี่อันนี้ก็เป็นพัดลมแอร์นะครับผม
ครับ ครับ
นะครับสำหรับด้านบนตรงนี้นะครับก็เป็นหน้าจอขนาด9นิ้วพี่กำพลเรียกว่าให้มาใหญ่
โอ้โห
เรียกว่าเต็มหน้าเต็มจอแน่นอน
9 นิ้ว
ขนาด9นิ้วพี่
รถคันนี้มีจอกี่จอครับ
คันนี้จะมีจอด้านหลังอีก1จอพี่จะเป็นจอขนาด11นิ้วนะครับผม
อ๋อ ตรงไหนครับ
ก็คือจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับผม
อ๋อ
เชื่อมต่อก็คือมี Netflix นะครับพี่แล้วก็ใส่ เชื่อมต่อตัว HDMI ได้นะครับดูหนัง
ครับ
ฟังเพลงนะครับ
โอ้โหถือว่าฟังก์ชันเต็ม
นี่ได้เลย ใช่นี่พวง
เล่าต่อเลยเอกริน
ครับ
เอาตรงไหนดี
พวงมาลัยก่อนแล้วกันพี่กำพล
พวงมาลัยก่อนนะครับ
ครับ
รับโทรศัพท์ได้ไหม
ได้พี่กำพลพวงมาลัยเป็นแบบไหนพี่อันนี้ก็เป็นแบบหุ้มหนังเหมือนกันเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไร D shape นะครับก็คือตัดล่างนะครับพี่
ใช่ครับ มันดียังไงดีเชฟเนี่ย
ไม่โดนหัวเข่าพี่ก็คือเวลาใช่เวลาพี่ขึ้นลงเนี่ยก็คือมันจะลด
อ๋อคือนั่งงี้ อ๋อ
ตรงเนี้ย
ครับ
ไม่ให้โดนเข่าขึ้นลงง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ฟังก์ชันตรงพวงมาลัยก็มีให้ครบหมดเลยเป็นพวงมาลัยแบบ
ครับ
multifunction เนาะพี่กำพลเนาะ
อ๋อครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็จะมีระบบ cruise control ด้วย
ใช่มี cruise control ด้วยสามารถควบคุมล็อกความเร็วอัตโนมัติได้เลย
ครับผม
นะครับขณะขับขี่นะครับ ไฟหน้าพี่กำพลไฟหน้าตัวนี้ก็เป็นแบบ
ครับ
auto นะก็คือ
อ๋อตั้ง auto ได้ด้วย
ใช่ครับปรับเป็น
เข้ามาในที่มืด
auto ใช่ก็เปิดเลยนะครับ
อ๋อครับ
พอออกจากอุโมงค์ปุ๊บ
นี่เอกรินเห็นภาพเลย
ฟ้าจะสว่างอยู่ ครับ
คลิกมาที่คำว่า auto นี่ไง
ใช่ครับผม
จริงๆลูกค้าตั้งไว้ที่ auto ได้เลยนะครับนี่ครับ
ใช่ครับสามารถตั้ง auto ก็พอเวลาเข้าอุโมงค์ปุ๊บไฟติดออกจากอุโมงค์ปุ๊บไฟดับอะไรอย่างเงี้ยครับได้หมดเลยนะครับ
ครับผม ตัวปัดน้ำฝนตั้งแบบ auto ได้คุณเอกรินนี่ดู
ใช่ครับ
เหมือนกันครับ ตั้งไปที่ auto ครับนี่
นี่ครับ
นี่ว่า auto นี่ครับ
นี่จะมีคำว่า auto ตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับ
เห็นไหม
นี่เราสามารถเลือกได้นี่ auto แบบนี้หมุนได้
ใช่ครับ
โอเค ครับ
ตรงด้านนี้ก็ปรับเปลี่ยนแค่เครื่องเสียงนะถูกไหม
ใช่ครับพี่
ปัดน้ำฝนหลังอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ตั้งได้เลย
ครับ ครับนี่พี่มงคล
ครับ
ผมขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับพี่
จะขโมยเหรอครับ
ขอยืมแป๊บนึง
อ๋อได้
นะครับนี่ผมจะให้ดูอะไร
นี่ครับ
นี่พี่
ลูกเมียผม
ครับ
อ๋อ
นี่พี่ wireless charger ครับผม เรียกว่าของเรานี้จะเป็นไซส์ใหญ่แล้วพี่
อืม
นี่
อ๋อ
ชาร์จแล้ว
ได้
นี่ครับกำลังชาร์จอยู่นะครับก็คือเวลาชาร์จนะครับคุณลูกค้าสังเกตนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับตรงนี้ขึ้นโชว์นะครับผมแล้วก็โทรศัพท์ก็จะชาร์จใหญ่อันนี้
อ๋อ สัญลักษณ์
wireless charger เราเนี่ยพี่ NISSAN TERRA เนี่ยเรียกว่าให้มา เรียกว่าไซส์แบบไซส์ใหญ่มากนะพี่ลองสังเกต
ใช่ครับ
ยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นเนี่ยเขาจะให้แบบว่าไซส์ใช่ไหมครับถ้าเกิดเป็นแม็กแบบพี่กำพลเงี้ย
ช่องเล็ก
เกินไซส์ใส่ไม่ได้นะครับเผลอชาร์จไม่ติดด้วยแต่
ๆ ครับ ครับ
Terra เรียกว่าไซส์แบบบิ๊กบึ้มมาเลยพี่โทรศัพท์พี่ไซส์ไหนก็สามารถชาร์จได้หมดเลยนะครับ
ไอ้ เลขสี่เลขสองนี่คืออะไรครับคุณเอกรินทร์
อันนี้เป็นคันนี้เป็น 4 wheel ไงครับพี่กำพล
อ๋อขับสี่
ใช่ครับคันนี้เป็น 4 wheel นะครับก็จะมี ลูกค้าสามารถเลือก
ครับ
ว่าจะขับเป็นขับ2หรือจะเป็น4
อ๋อ
high หรือ 4 low ก็ได้นะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกปรับได้นะครับแล้วก็
ครับ ครับ ตั้งแต่ขึ้นมาคุณเอกรินทร์คอนโซลผมเห็นเอ๊ะทำไมเป็นสีแดงนะ
ครับพี่
Terra แดงดำ
ใช่ครับพี่ก็ตอนเนี้ย ถ้าเป็น Terra พี่
ครับ
รุ่นที่ไม่ใช่รุ่น E เนาะก็คือเป็น
ครับ
VL ขึ้นไป VL ขับ2หรือ
ครับ
VL ขับ4ก็ได้
ครับ ครับ
เบาะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับพี่กำพลนะครับก็คือภายในเหมือนกันเลยนะครับ
อ๋อ
หุ้มหนังเป็น soft touch นะครับ
อ๋อ
ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างก็เป็นแบบบุนุ่ม soft touch หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็นี่พี่กำพลในส่วนของเบ้าคันเกียร์เนาะพี่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่า
ครับ
ตรงนี้เป็นสีอะไรพี่เป็น piano black นะครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าสวยมากนะตรงเนี้ย แต่ว่าอาจจะเป็นรอยง่ายนิดนึงนะครับอาจจะต้องดูแลนิดนึงนะครับผมแล้วก็เกียร์เราเนี่ยมีเป็นแบบ
ครับ
manual mode ด้วยพี่กำพล
manual mode แสดงว่ารถคันนี้ก็เป็น7 speed
ใช่ครับก็คือเป็น auto 7 speed ครับพี่ของนิสสัน
เป็นเกียร์เดียวกับ35 370Z
ใช่พี่
อ๋อครับวิธีการง่ายๆครับก็ดันลง ดันลงมาสุดเลย
ครับแล้วก็
ดันไปทางนี้
ดันมาที่บวกลบ
เนี่ยครับสังเกตนี่ เลขหนึ่งอยู่ที่เกียร์หนึ่งครับ
ใช่ครับผม
ถ้าจะดันขึ้นอย่างนี้ ต้องขับรถขับเคลื่อนนะครับดันขึ้นอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดันขึ้นอย่างนี้จะปรับลงก็ดันลงดันลงใช่ครับ
ใช่ใช่ครับผม
นี่เลยเขาก็ไม่ต้องกดเนาะดันลงได้เลยดันขึ้น
ครับ
นี่ครับดูสัญลักษณ์
ใช่ครับพี่
เลขหนึ่ง จะปรับขึ้นก็เป็น2 3 4 5 6 7 ดันลงก็ได้ครับนี่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
มันจะมี 1แล้วก็ M เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เป็นโหมด manual นะครับโอเคมาดูต่อครับพี่กำพลตรงนี้มีอะไรบ้างครับพี่เนี่ย
ครับ รูปเบาะงัดเบาะขึ้นงัดเบาะคนขับขึ้นผู้โดยสารขึ้นอะไรครับเบาะอะไรครับ
ครับ ตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นตัว เขาเรียกอะไรครับ พับเบาะ
แถวสอง
แถวที่2 ใช่ครับผมเพื่อให้คนที่จะขึ้นไปนั่งแถวที่3เนี่ยขึ้นลงได้สะดวกเนาะพี่กำพลเนาะ
ก็คือ ผู้ขับขี่สามารถเปิดเบาะให้แถวสามนั่งได้เลย
ใช่ ใช่ครับพี่ก็คือ
เมื่อก่อนนี้ก็คือถ้าเกิดรถเป็นพวกPPV
ครับ
เวลาจะขึ้นแถว2แถว3เนี่ยก็คือลงก่อน
ใช่ครับพี่
แถว2ก็ต้องเปิดให้แถว3 ไม่ต้องละเดี๋ยวนี้แถว2ลงยืนเฉยๆเลยรถคันนี้ก็จะมีตัวเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า
ใช่พี่ ใช่ ใช่ครับพี่มีไฟฟ้าให้แล้ว
เสียอย่างเดียวรถคันนี้ ผมว่าไม่มี auto brake hold
พี่ auto brake hold ใช่ไหมครับพี่ สำหรับ NISSAN TERRA เราแก้ตรงนี้มาให้แล้วครับพี่พล
อ๋อ มีเหรอเพิ่งรู้
เรียกว่าทำงานคล้ายๆกันแล้วกันเนาะพี่เนาะ
อ่ะทำงานยังไง
นะครับสมมุติคุณลูกค้านะครับผม ขับรถติดไฟแดงแล้วกันเนาะ
อ่ะเอาติดไฟแดงเข้าเกียร์ดี
เข้าเกียร์ดีเสร็จปุ๊บพี่
ผมเหยียบเบรกอยู่
กด เบรกมือ
อ่ะ
พี่กดเบรกมือปึ้งใช่ไหมครับผม
ครับ
แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดพี่จะไปต่อนะครับพี่ไม่ต้องมากดลง
ผมก็ต้องปลดดิ
ไม่ต้องมากดลงพี่แตะคันเร่ง
จริงเหรอ
ไปต่อได้เลยเบรกมือไฟฟ้าจะปลดให้เองอัตโนมัตินะครับผม
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็คือคุณลูกค้าไม่จำเป็นต้อง มี auto brake hold ก็ได้นะครับใช้เบรกมือไฟฟ้าของ Terra ก็ทำงานคล้ายๆกันกับ
อืม อืม
auto brake hold เลยนะครับพี่กำพล
อืม ถือว่าครบเลย
ใช่ครับ ต่อพี่กำพลมีปุ่มนี้อีกปุ่มนี้คืออะไรพี่
อืม ไว้สำหรับ ลงเขาด้วยความเร็ว
ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นระบบที่ช่วยลงทางลาดชันสำหรับคุณลูกค้าบางท่านผู้หญิงเนาะ
อ๋อ ครับ
เหมือนคุณลูกค้าอาจจะเป็นผู้หญิงที่ขับรถไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่เนาะ
อืม
แล้วก็เจอทางที่ลงชันๆหน่อยนะครับไม่กล้าขับลงนะครับ
ครับ อืม
แนะนำให้เข้าเกียร์ four low พี่นะครับ four low เสร็จปุ๊บกดปุ่มนี้เลยนะครับปึ้ง
อืม ช่วยอะไรครับ
เรียบร้อยนะครับต่อไปปุ๊บคุณลูกค้า
เนี่ยสัญลักษณ์ขึ้นแล้ว
ก็คือไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งเลย
อ๋อ
คุณลูกค้าควบคุมพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับรถเขาก็จะไหลลงช้าๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม
อืม อ๋อ ครับ
นะครับตัวนี้ล่ะพี่กำพลพอรู้ไหมครับ
ลมยาง เป็นลูกยางนี่
ไม่ <laughs> ใช่ครับพี่ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ diff lock ครับพี่กำพล
diff lock มันคืออะไรครับคุณ
จะอยู่ ในส่วนของเฟืองท้ายครับพี่ก็คือเป็นเฟืองท้ายไฟฟ้าแค่นั้นเองครับพี่
มันคืออะไรครับ อ๋อ
เนาะก็คือเอาไว้ช่วยในกรณีที่รถ
อะไรมี limited slip อะไรป่ะ
ติด ใช่ครับใช่ครับพี่ใช่ครับเบรก
ใช่ไหมครับอ๋อ
limited slip
อืม
นะครับ diff lock เนี่ยนะครับพี่อันเดียวกัน
เวลาผมแบตหมดอะถ้าเกิดผมไม่มีสองโทรศัพท์สองเครื่องผมทำไง
ครับ ให้ดูอีกนิดหนึ่งนะครับจะมีตรงนี้อีกนะครับผมในส่วนของ
จุดชาร์จ USB
ตัวชาร์จแบตนะครับผมก็คือมี
ครับ
Type C แล้วก็ Type A
อ๋อ
นะครับมีให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะครับแล้วก็มีด้านหลังด้วยนะมีอีก
ด้านหลังมีอีก
ใช่ครับ
ตรงไหนครับ
นี่ครับมี Type A Type C อีกนะ
อ๋อ
ด้านหลังเรียกว่ามีจุดชาร์จเยอะมากข้างหลังแถวที่3 ก็มีอีกนะพี่
เรียกว่าไม่ต้องแย่งกัน แถวสามมีที่ชาร์จด้วย
มีครับพี่เดี๋ยวผมขึ้น
อืม
insert ให้นะครับโอเคนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวเรียกว่า
ครับ
เปิดปิดแอร์นะครับ
อืม
แอร์ของด้านหลังนะครับก็คือสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เราก็ปิดไว้เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารตอนหลังเราก็เปิดตรงนี้แล้วก็เปิดแอร์ได้เลย
อืม คุณเอกรินทร์ผมถามนิดนึงสมมุติผม
ครับพี่
ไปต่างจังหวัดเนี่ยขับเทอร่าไปขับปึ๊บ
ครับพี่
ผมจะใช้โน้ตบุ๊กผมใช้โน้ตบุ๊กอยู่โน้ตบุ๊กไม่สามารถชาร์จกับตัวนี้ได้ถูกไหมโน้ตบุ๊กนะโน้ตบุ๊ก
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ผมจะแก้ไขปัญหายังไงดี
ก็
แก้ไขได้ไหม
เอาตรงเลยพี่พี่จะเสียบตรงนี้ก็ได้ หรือไงพี่
ผม ถ้าใครมาซื้อ Terra กับผมนะ
ครับ
ผมมีปลั๊กไฟให้ด้วย
อ๋อ
สำหรับชาร์จในรถเลย
ได้พี่พล
มีจุดชาร์จแต่ยังไม่บอกว่าเฉลยว่าตรงไหน
ครับนี่เหรอพี่นี่พี่พลกระจกเราเป็น
ได้ครับ
เรียกว่าขนาดใหญ่นะพี่พลเนาะอันนี้
ใช่ครับ
พี่พลทำให้ดูหน่อยได้ไหมทำยังไงนะที่ทำเป็นกล้องมองหลังอ่ะ
สมมติเนาะลูกเรานั่งอยู่
ครับ
คนข้างหลังก็ชอบมองจังเลยมองกระจกมองกระจกมองกระจก
ครับ
บรรทุกของมาเยอะทำไงดีแค่คลิกง่ายๆครับนี่ตัวนี้ก้านตัวนี้เลย
ครับ ก็คือเหมือนปรับ ในส่วนของ
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรนะ
นี่ครับปรับก็คือปรับจากกระจกธรรมดาเนอะให้เป็นกล้องนี่ครับแบบนี้ตัวก้านนี้นะ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วถ้าเกิดเรามองว่าเฮ้ยภาพทำไมมันเบลอไม่ค่อยชัดทำยังไงดี
ครับ
คลิกเลย เห็นไหมครับ
สามารถปรับแสงได้ความสว่างได้เนาะ
นี่เห็นไหมคำว่า bright ปึ๊บเราก็ปรับตรงนี้ เร่งขึ้นไปเลยหรือจะลดลงเราก็ลดได้ที่ลบเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่เริ่มมืดแล้ว มืดตึบเลย
ครับ
นี่ครับสว่างสว่างสว่าง ได้ถึงเบอร์6เลยครับเนี่ยคุณแอดครับ
ใช่ครับ
แม้ทัศนวิสัยจะถูกบดบัง คุณก็ยังมองเห็น ด้วยเทคโนโลยีกระจกมองหลังอัจฉริยะ เห็นได้มากกว่าก็ปลอดภัยได้มากกว่า หนึ่งในเทคโนโลยีล้ำสมัยของ NISSAN TERRA ใหม่
โอเค ลำโพงพี่กำพลขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมสำหรับคันนี้
เป็นลำโพงอะไรครับเนี่ย
ผมอยากจะบอกว่าคันนี้เป็น Bose นะพี่กำพล8 จุดนะคันนี้
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ให้ลำโพง Bose มา8ตำแหน่งเลยนะครับพี่
นี่ไงเอกเดนนี่
ครับ
8 จุดเลยเหรอ
8ตำแหน่งเลยพี่
ฟังหน่อย
อันนี้เป็นวิทยุอาจจะไม่
95
โอเคครับ
โอเค
นี่ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้านะครับเปิดจาก YouTube
ครับ
เสียงก็จะชัดยิ่งขึ้นกว่านี้อีกอันนี้มันเป็นวิทยุไงพี่พลเสียงมันอาจจะแบบดีแหละแต่ว่ายังดีไม่สุดผมว่าถ้าเปิดจาก
ครับผม
YouTube อะดีกว่านี้แน่นอน
เอกลินผมกดคำว่าแผนที่มาได้ไงเนี่ย
คันนี้มีแผนที่ให้ด้วยพี่พลถ้าเป็นตัว
แล้วมัน
4 wheel นะครับก็คือมีตัวเนให้นะครับแต่จริงๆตอนนี้คุณลูกค้านะครับใช้เป็นApple
อ๋อ
CarPlay หรือ Android Auto ก็ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ผมลองนะ
แล้วแต่สะดวก
ซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมเข้าทันสมัยนะคุณเอกลินเนี่ยดูดิเห็นไหม
ใช่ครับ
นี่เลยวนกลับ นี่มีจุดหมาย มีเลือกเลยเห็นไหมครับ
ใช่ครับ
สแกนดืดๆถือว่าทันสมัยนะเทอร่าหน้าจอใหญ่มาก
ใช่ครับเรียกว่าใหญ่ที่สุด
ครับ
ใน รถนิสสันทุกรุ่นแล้วตอนนี้เนาะเรียกว่าหน้าจอก็ทันสมัย
ครับ เบาะก็นุ่ม
ดูเรียบหรู
ครับ
นะครับดูสวยอ่ะ
ครับใช้งานง่าย
ยังไงก็สวยใช่ถุงลมนี่ใบพี่
ถุงลมจุด2 จุด
6พี่คันเนี้ย มีให้6จุดเลย
ไหนไหนชี้ผมดูหน่อย
นี่ไง
1
1จุดนะครับ2จุด
ครับ
นะครับแล้วก็นี่ จุดที่3แล้วก็ฝั่งพี่กำพลอีกจุดหนึ่งจุดที่4 นะครับผม
อ้าว แล้ว5ล่ะ
อยู่ในเบาะ เบาะพี่กับเบาะผมอีก2
แสดงว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุ
โอ้โห
ในเบาะเนี่ยก็จะหุ้มตัวเราไว้
ระเบิดด้านข้างพี่ระเบิดด้านข้างถ้าเกิดว่าเขาชนจากด้านข้างมาปุ๊บแล้ว
อ๋อคือหุ้มเหมือนหุ้ม มา
ม่านถุงลมก็แตก
นี่ไงม่านนี้แตกนะ
หนึ่งจุดปุ๊บแล้วก็จะมีถุงลมตรงเบาะแตกขึ้นมาด้านข้างพี่เพื่อให้ป้องกันการชนได้อีก ครับ เรียกว่าให้มาครบ
ครบเนาะเทอร่านะคุณเอกริน
ครับ ใช่ครับพี่ นี่พี่ลองดูนี้ ในนี้ก็ยังมีช่องเสียบ
นี่ไง
ตัวแปลง
จุดบุหรี่ ใช่ครับ
มีอีกนะโอ้โหเรียกว่าให้มาเยอะมาก
ครับ
นะครับ โอเคนี่ครับ
พูดกันมาถึงตรงนี้แล้วคุณเอกริน ถึงเราจะรีวิวกันก็แล้วแต่เนอะ
ครับ
ผมยังอยากส่งต่อโปรโมชั่นดีๆครับหมายถึงว่า โปรโมชั่นที่คุณลูกค้าสามารถรับรถได้จริง
ครับพี่
ใช้เงินออกรถแบบนี้จริงๆผมให้ลูกค้าดาว
ครับ
19,000 เทอร่า
ครับ
รถแบบนี้นะ
ครับ
ราคาล้าน กว่า
ครับพี่
ใช้เงิน 19,000คุณว่าคุ้มไหม
ครับ โหพี่เรียกว่าถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ถ้าผมมี เขาเรียกอะไรเงินเดือนที่สามารถผ่อนได้เนาะ
ครับ
ซื้อแน่นอนยังไงก็ซื้อพี่
เอกริน
ออกรถแค่19,000
ตอนเนี้ยลูกค้าจากกลุ่ม YouTube เราอะครับ
ครับ
โทรเข้ามาแล้ว
ใช่พี่
เมื่อวานโทรหาคุณรายหนึ่งโทรหาผมอีกรายหนึ่ง
ใช่ครับ
เขาบอกว่าดูรีวิวแล้วรู้สึกสนใจ
ใช่ครับพี่
คอมเมนต์มาได้นะครับ
ใช่ครับ
ที่ดูเนาะแต่ว่าในการดูแล้วก็ผมก็อาจจะมีสอดแทรกเป็นตัวแคมเปญไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าอยากขายอย่างเดียวนะครับผมอยากจะรีวิวแล้วก็มันมีแคมเปญที่ดีๆอยากบอกต่อ
ใช่ครับ อืม ใช่พี่
ใช้เงินรถน้อยๆลูกค้าแทบจะไม่ใช้เงินออกรถเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
กับรถราคาล้านกว่าบาท
ใช่ครับลูกค้าที่ซื้อรถกับเราอ่ะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าน้อยคนนะพี่กำพลที่จะใช้เงินออกรถเป็นแสนเนาะ
ครับ ครับใช่ครับ
ก็คือส่วนใหญ่ก็หลักหมื่นพี่หมื่น20,000 30,000
เมื่อวาน คุณเอกริน
ครับพี่
ลูกค้าที่มาจาก YouTube เมื่อวานนี้ขอคุณถ่ายรูป
ครับ ใช่
ใช่ไหม
ขอผมกับพี่ถ่ายรูปทั้งสองคนเลย
ได้ครับ
ใช่ครับก็คือถ้าเกิดลูกค้านะครับเจอเราที่ไหนนะครับทักได้เลยครับนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ก็ ยังไม่ต้องซื้อรถกับเราก็ได้แต่ทักให้เป็นรู้จักกันก็ได้ครับ
ครับ สอบถามเข้ามาครับอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนจะซื้อปีหน้าหรือปีต่อๆไปเรายังขายนิสสันเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ครับผม
ก็โปรโมชั่นคันนี้
19,000
19,999 บาท
อ่ะโอเค
เนาะ ก็คือไม่ต้องถืออะไรมาเพิ่มแล้วนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อแคมเปญนี้จบที่แคมเปญนี้ก็คือไม่ต้องถืออะไรมาแล้วถือมาแค่นี้พอ
ครับ ผมยังมี ฟิล์มเซรามิก
ครับ
พรบ
ครับพี่
จดทะเบียน
ครับ
มีอะไร
ประกันมีไหมให้ไหม
ประกันภัยชั้นหนึ่งมีให้อยู่แล้วครับ
คุ้มครองเท่าไหร่เนี่ย1 ปีเต็มป่ะเนี่ย
1 ปีเต็มครับ
ซ่อมอะไรอ่ะซ่อมอู่ซ่อมห้างเนี่ย
วิริยะ จบไหม
ซ่อมอู่อยู่แล้วเนาะพี่
ซ่อมห้างสิครับผม
อ๋อ
ของผมซ่อมห้างไม่ซ่อมหมูไม่ซ่อมหมูไม่ซ่อมหมู
โอเค โอเค ครับ
วิริยะซ่อมห้างชั้นหนึ่งปีแรกแค่ปีแรกนะ
อ๋อ โอเคครับซ่อมห้างครับผม
ครับผม ถือว่า 19,000จบเลย
อืม
ไม่มีเก็บเพิ่ม
ครับพี่
แต่ลูกค้าต้องเข้าเงื่อนไขด้วยนะ
ครับ
ต้องบอกก่อนเนาะ ลูกค้าครับติดประวัตินู่นนี่นั่นบอกเราก่อนนะครับแจ้งความก็คือบอกความจริง
ครับพี่ ครับ
เราอ่ะมีหน้าที่ดูแลลูกค้าอยู่แล้วครับบอกกับเราได้นะเราจะแก้ไขให้เอง
ใช่พี่ ใช่ครับ
ครับผม
โอเคครับ
คุณเอกริน
ครับพี่
จะโทรหาคุณ
ครับก็เบอร์เดิมครับผม092นะครับ824 6691ครับแล้วก็
เป็นทั้งเบอร์และไลน์เนาะ
ใช่ครับแล้วก็เบอร์พี่กำพลก็ 099-250-8855 นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ทั้งสอง
ครับ เป็นทั้งเบอร์และไลน์เหมือนกัน
ใช่ครับทั้ง2เบอร์เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับช่อง ในส่วนของ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ
ครับ เหมือนกันเลยชื่อช่อง
3 ช่องทางนะครับก็คือจะเป็นชื่อช่อง นิสสัน by กำพลเอกรินทร์เลย
ครับ ภาษาไทยหมดเลย
ภาษาไทยนะครับผมแล้วก็มีคำว่า by ที่เป็น by แค่นั้นเอง
BY
ใช่ครับที่เหลือเป็น
กำพลแล้วก็เอกรินทร์
ใช่ครับที่เหลือเป็นภาษาไทยหมดเลย
จริงๆครับลูกค้าฝากนิดเดียว
ครับ
ถ้าเห็นแล้วรู้สึกชอบถูกใจกดถูกใจให้ผมหน่อย
ครับ ครับกดไลค์กดแชร์
ใช่ครับใช่ครับ
กด Subscribe กด Follow ให้เราหน่อย
เราจะได้รู้ว่าลูกค้าชอบดูแบบนี้แบบนี้หรือแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับอยากจะให้เรารีวิวรถรุ่นไหนนะครับผมหรืออะไรยังไงเนาะอยากได้ข้อมูลอะไรยังไง
ครับ ครับ
สอบถามเข้ามาได้นะครับให้เราทำคลิปออกไปให้คุณลูกค้ารับชมเงี้ยสามารถบอกได้เลยนะครับ
ครับ ต้องบอกว่าทุกๆสิ่งที่เป็นนิสสันครับ everything เลย
ครับ ใช่ครับ
โทรเข้ามาครับจะสอบถามไม่จะเข้าศูนย์นู่นอะไรเสียเกียร์พังนู่นถามได้หมดครับเนาะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ไว้เป็นลูกค้ากัน
ใช่ครับผม โอเคครับก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ
ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ